สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า พามาเก็บเห็ดจ้า เห็ดหน้าขาวพี่น้อง อืม กำลังกำลังบาน นี่ดอกตูมก็มีจ้ะดอกตูม ดอกตูมดอกตูม อืมกำลังเกิดกำลังงาม โอ้ปัดมาเห็ดปวกพี่น้องจ้ะ วางไว้ก่อน นี่กำลังกำลังโผล่ขึ้นมา กำลังโผล่ขึ้นมานี่ ตูมอยู่จ้ะพี่น้องเห็นบ่ สมบูรณ์หลาย นี่จ้ะ มาใส่ใส่ถุงเลยค่ะ ใส่ถุงใส่ถุง พาพี่น้องมาเก็บเห็ดอึ๊บ โอ้ โอ้พี่น้องนอกจากหมองนี้แล้วเนาะ เนี่ย มึง ขึ้นมาพี่อีก ก็ดอกยังไง กำลังตูมมันนี่กำลังตูม กำลังตูม กำลังตูมพี่น้องจ้า ตะขายยังไงพี่น้อง ว่าล่ะ ได้ปักหลายแล้วพี่น้องจ้า นะพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ว่าล่ะ อุ้ย เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มถุงแล้วพี่น้อง ถุงมังง่ายเต็มแล้ว เดี๋ยวไปนี่ก่อน เก็บทั้งพี่ก่อน พี่น้องจ้านี่จ้ะ ข้างหลังมันสิมันสิเป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลอมชมพู นี่ที่กินได้ พี่น้องจ๋าถ้าเกิดบ่แน่ใจ ห้ามเก็บไปกินนะจ้ะอันนี้ตุ่มๆอยู่ ถ้าไม่รู้เรื่องเห็ดเนี่ยไม่เคยกินห้ามเก็บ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  บอกไว้ก่อนว่าห้ามเก็บ ถ้าแน่ใจถ้ามีคนพากิน ก็เก็บเอา ถึงว่าเป็นเห็ดฟรี อย่าไปชะล่าใจบางทีมันมันเป็นเห็ดที่มีพิษนะ อู้หลายครับพี่น้อง เดี๋ยวยางหามาอีกก่อน เอานี่วางไว้ก่อน หลายครับ โอเค เอาทางไหนอีกปื๊ดพูดล่ะพี่น้อง เจอแล้วเจอแล้ว อืมแต่ดอกใหญ่ๆแต่ดอกใหญ่ๆ ตุ่มตุ่ม ตุ่มตุ่มดอกใหญ่ๆพูดล่ะ พูดล่ะพี่น้อง เออ แทงไอ้แทงหญ้าออกมาพี่น้องจ๋า แทงหญ้าออกมา แทงหญ้าออกมา กำลังตูมงามงาม กำลังตูมงามงามพี่น้องมันก็สิออกเพิ่มมาอีกอยู่ด้วยเนี่ย เพราะว่ามันมันชื้นมาก มันชื้นมากชื้นมากโอเค มันจะหลายแล้ว โอเคเดี๋ยวถุงมาใส่ จะเต็มถุงเลยพี่น้องจ้าพอละ พอไม่ได้เอาตะ ตะกร้ามา ไปยัง พอใส่คือพอละสำหรับมื้อนี้เอาแค่นี้ก่อน <laughs> มื้อรุ่นมาเก็บไหมนะพี่น้องเนาะ จ้ะ อยู่อันนั่นเด้พี่น้องอยู่อันโดเมนจ้ะโดเมน โดเมน โดเมนนั่น ใกล้ๆมิวเซียมจ้ะพี่น้อง เก็บใส่เก็บใส่ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ บ๊ายบาย ก็กับสิย่างไป ย่างไปรถ พี่น้องมันออกใต้ต้นไม้จังซี่ล่ะค่ะ อันมีเวลามาย่างคักๆก็สิได้หลายอยู่ โอเค ขอบคุณค่ะ มื้อเช้านี่ขับรถผ่านซั่นเด้ ขับรถผ่านก็เลยแบบ เหลียวเห็นนะพี่น้อง ก็บ่แน่ใจว่ามันเป็น มันเป็นเห็ดอีหยังดอก เพราะเฮ็ดธุระแล้ว พาตาไปโรงพยาบาลเนาะ <laughs> ก็เลยขับมาให้ตาแบบ จอดเบิ่งกันนะตา สิย่างมาเบิ่งเห็ดกันนะ ค่ะได้ถุงบักใหญ่นึง ขอบคุณค่ะ นี่แหละมันออกใต้ต้นไม้แหละพี่น้องอู้นี่นี่ดอกนึงอ่ะ ดอกบักใหญ่นึงพี่น้องอ่ะอันนี้เห็ดเห็ดเพิงเห็ดเพิง เห็ดเพิงเห็ดเพิงเห็ดเพิงปื๊ด พี่น้องจ๋าเห็ดเพิงเห็ดเพิงมึง นี่ เห็ดเพิงมันแบบนี้หน้าตาของเห็ดเพิง งาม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  โอเค โอเคจ้า เก็บเห็ดพาพี่น้องมาเก็บเห็ด ขอบคุณเด้อจ้า ขอบคุณ ย่างมึงอีกซื้อ ฟังหาพูดออกเขาพูดไง ก็เป็นหยัง แค่นี้ก็พอแล้วมันรุ่นยังมาเก็บไหมเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมาก บ๊ายบาย <laughs> ได้ถุงบางใหญ่นะ ถุงบางใหญ่ บ๊ายบายค่ะ นี่แหละเขามาเก็บนี่แหละมันรุ่นยังมาเมืองใหม่เนาะ